โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport นะครับ แล้วก็อย่าลืมกลุ่มลูกหนัง แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับ คลิปแรกฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานสามคู่เวลาเที่ยงคืนหมดเลยนะครับแต่เริ่มที่มอลบี้จะเปิดบ้านเจอกับบรอมมาปอตคาน่ามอลบี้ ยี่สิบ แต้มนะครับเกมล่าสุดบุกชนะเยอร์กาเดนมา สามหนึ่ง ครับสามแนวรุกก็อับดุลไลมานานลุวิกโทเรลนะครับกองหน้าเป็นติโมสตาวิกสกี้เจอกับบรอมมาปอตคาน่า สิบ แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้เอลฟ์บอกมา สามต่อสี่ นะครับวิกเตอร์ไลอดัมยาคอบเซนกองหน้าเอเซเกลอาลาโดนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกัน สอง นัดเสมอกันทั้ง สอง เกมก่อนเกมเขามองมอลบี้เป็นต่อนะครับแม้เพียงแต่ว่าฤดูกาลนี้มอลบี้มาดีจริงๆนะครับฟอร์มแบบนี้มีโอกาสลุ้นแชมป์เลยครับบรอมมาปอตคาน่าแพ้มา สอง เกมติดด้วยวัดใจเจ้าถิ่นมอลบี้จะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย หนึ่ง ประตูนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาซิริอุสจะเปิดบ้านเจอนอร์โคปิ้งซิริอุสมี เก้า แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ฮัมมาบีมา สองสาม นะครับโนเอลมิกเลสคอตโจคิมเพียร์สันกองหน้าโรบบี้อูเร่นะครับเจอกับนอร์โคปิ้งมี สิบ แต้มเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับเดเกฟอร์สมา หนึ่งสอง นะครับอีซักซีเกอร์สันตัวไอซ์แลนด์เซบาสเตียนยอร์เกนเซนกองหน้าคริสโตเฟอร์นีแมนนะครับฤดูกาลที่แล้วซิริอุสถล่ม สอง เกมครับในบ้าน ห้าหนึ่ง เกมเยือน สองศูนย์ ก่อนเกมเขามองซิริอุสเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆแม้ว่าฟอร์มฤดูกาลนี้จะแย่พอกันครับแต่ว่า head to head เป็นของซิริอุสนะครับวัดใจเจ้าบ้านซิริอุสจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูครับปิดท้ายที่เอลฟ์บอกจะเปิดบ้านเจอกับเยอร์การ์เด้นนะครับเอลฟ์บอก สิบเก้า แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะบรอมมาปอตคาน่ามา สี่สาม นะครับมีทางด้านของซิมอนโอซันนิคลัตเฮากองหน้าเป็นเฟรดิกอีเลอร์นะครับเจอกับเยอร์การ์เด้น สิบเอ็ด แต้ม เกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับมอร์บี้มา หนึ่งสาม นะครับมี สอง ตัวนอร์เวย์ครับโทเบียสกูลักเซนโทมัสนูเฮนนะครับแล้วก็มีปีกเดนมาร์กก็คือออกุสพิสเก้เล่นลิมเซนนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเยอร์การ์เด้นชนะไปกลับในบ้าน สองศูนย์ เกมเยือน สองหนึ่ง ก่อนเกมเขามองเอลฟ์บอกเป็นต่อเล็กน้อยนะครับแม่แต่ดูแล้ว head to head เป็นของเยอร์การ์เด้นนะครับพี่มองว่าลงสนามจริงสู้ได้ครับวัดใจเยอร์การ์เด้นซื้อ สอง มุมจะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป สาม คู่บอลสวีเดนนะครับชอบไปที่มอลบี้ซิริอุสและเยอร์การ์เด้นนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย